สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวบรรลุแล้วครับ กับบรรยากาศตอนแลงของวันศุกร์ที่28ครับ เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2568เวลาอยู่นี่ก็6 โมงแลงครับ งัวควายก็เริ่มเข้าขึ้นมาแล้วครับ บรรยากาศตอนแลงครับบ่าวบรรลุพาเลาะเมืองครับ กงลงกงลงขึ้นมาแล้วพี่น้อง สิเข้าคอกแล้ว หลังจากที่ไป หากินกลับมาแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศ บ่าวบรรลุพาเลาะครับ งัวก็เริ่มขึ้นมาสิเข้าคอกแล้วพี่น้องค่ำแล้ว บ่าวบรรลุพาเลาะครับ นำท่งไฮ่ท่งนา เวลาอยู่นี่ครับ6 โมงแลงพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะครับ กับบรรยากาศตอนแลงของวันศุกร์ที่28ครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยนะครับ กะสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำท่งไฮ่ท่งนาตอนเช้าตอนแลงครับ สำหรับแลงนี่ก็ตรงกับวัน ศุกร์ที่28ครับ เวลาอยู่นี่ก็6 โมงแลงครับงัวควายงัวเริ่ม ขึ้นมาแล้วครับสิเข้าคอกแล้ว อากาศตอนกลางเว็นร้อนครับพี่น้อง แดดคักแดดแน่ ยามมื้อแลงมาส่ำนี้ไคแน่ครับ อากาศเย็น ฝากด้วยครับ ฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยครับ ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นแน่อยู่ครับ เป็น724ท่านแล้วครับ กะสิพาพี่น้องเบิ่ง พาเลาะนำท่งไฮ่ท่งนานี่แหละครับ นกก็เริ่มเข้าค้อนแล้วครับฮ้องหาคู่แล้วครับ ฝากด้วยครับฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดนี่ด้วยครับ อธิภาพพี่น้องล่อเล่นน้ำทงไห้ทงหน้านี่แหละครับ กับบรรยากาศ ตอนแรกครับ ตอนเช้าตอนแรง ตะเวนตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย6 โมงแรงแล้ว สำหรับแรงนี่ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ฝากติดตามด้วยครับช่องบ่าวบรรลุตากแดดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ